สำบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวผู้ไทยอีกแล้วครับผมมื้อนี้บ่าวผู้ไทยมา ที่ สถานีรถไฟฟ้า ใต้ดินพี่น้อง สถานีสนามไซนั่นเองพี่น้องนะฮะ โอ้สุดยอดมากๆเลยสถานสถานีสนามไซนะครับผมโอ้สุดยอดจริงนะฮะ สวยงามอลังการสุดๆพี่น้อง พี่น้องไปรับชมนำกันเลยครับผม นี่พี่น้องเบิงสถานีรถไฟฟ้า คือสวยงามมากๆเลยพี่น้องเอ๋ยเบิงครับ เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่คือโหสวยที่สุดในเมืองไทยเลยพี่น้องเอ๋ย สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะพี่น้องนะ สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะครับผม ที่สนามไซนั่นเองสถานีสนามไซนั่นเองพี่น้อง โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ นี่ฮะ อืม เบิ่งกำแพงนี่จะเป็นกำแพง วัดพระแก้วนะพี่น้องนะ สังเกตเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นจะ ทำแบบนี้นะพี่น้อง กำแพงวัดพระแก้วพี่น้อง คือสวยงามมากๆพี่น้องเอ้ย คือตกแต่งสวยงามดี ไปมาสะดวกสบายนะครับผมพี่น้อง เมืองไทยนะครับผมมีรถไฟฟ้าใต้ดิน และข้างบนพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เมืองตกแต่งอย่างสวยงามพี่น้อง โอ้โหสวยงาม บ่าวผู้ไทยก็มาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ๋ยแต่ โดนแล้วนะบ่าวผู้ไทยมานะ เนี่ย ไม่ก็เบิ่งสังเกตพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดกำแพงนี่เห็นบ่ กำแพงเป็นกำแพงวัดพระแก้วพี่น้อง โอ้โห สุดยอดจริงๆพี่น้อง ฝรั่งเห็นยังตะลึงนะพี่น้องเอ๋ย ฝรั่งเห็นยังตะลึงนี่ คือสวยงามพี่น้อง สวยงามมากๆเนี่ย คือมองนี่สำหรับบ่าวผู้ไทยมองนี่สวยที่สุด ผมมีมองได้แล้วพี่น้อง สวยที่สุดเลย นะฮะ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่อีกมุมหนึ่งพี่น้อง โอ้ สวยงาม เบื้องพื้นพี่น้อง นี่ฮะ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดนะ
ออกทางไหนวะ ออกทางไหนวะ
หืม
ทางพี่เลยเนาะ ไปทางพี่เฮ้ย
อืม เนี่ย
โมแมน
ออกทางไหน
ทางนี้ไปทางไหนวะ
นี่พี่น้อง โอ้โห สวยงาม สวยงามจริงๆ เบิ่งครับ โอ้โห พี่น้อง ฝรั่งเดินตะลึงเลยพี่น้อง สุดยอดฝีมือคนไทยพี่น้องเอ๋ย เป็นจังไดพี่น้อง โอ้โห เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามไชพี่น้อง ว้าว เบิ่งครับ สวยงาม อลังการสุดๆพี่น้อง ว้าว พอพี่น้อง ออกออกบัดนี้ ออกก่อน ออกก่อนพี่น้อง จึ๊บ โอ้ ออกไปแล้วพี่น้อง โอ้ สิหลงอยู่บ่นี่พี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว โอ้มีแบบนี้อีกได้นี่พี่น้องนี่ คือหยังนี่เสาดินบ่นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ฮะ อ๋อมันมีที่แบบนี้อีกบ่
ฮะ มีหยัง
ฝั่งใดนี่น่ะคือบ่เคยเห็น
เคยเห็นหยัง
นี่ฝั่งนี้
มาประจำ
ฮะ
มาประจำ
เขาเฮ็ดใหม่บ่
บ่าวผู้ไทย ทางขึ้น
เขาเฮ็ดใหม่บ่พี่น้องบ่าวบ่ได้บ่เคยเห็นเลย หือ คือบ่เคยขึ้นมาทางนี้
ฮะ
คือบ่เคยขึ้นมาแหม
มองกันนี่เด้โรงเรียนนั่นเด้
มองทางไหนอ่ะ
ก็มองอันนะขายมีขายแสงสีเด้
เหรอ
เออ
บ่เคยเห็นเลย นี่พี่น้อง ย่าบ่าวผู้ไทยขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง โอ้
เคยจำยังนี่เจอได้ยังนี่
ขึ้นมาหม้องใดนี่อ๋อ ขึ้นมาหม้องนี่พี่น้อง
นี่มีงาน
มีงานอีกได้นี่พี่น้อง
แม่
เข้าได้บ่นี่
ได้คือเก่าแหละ โทรศัพท์ก็ไลฟ์สดอยู่
<laughs> นี่ มีงานนี่หยังนี่พี่น้อง
มีงานโอ้ต้องลงนี้เปล่าวะ
ป้าป้าเข้าเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เข้าเข้าได้อยู่ โอ้มีงานเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นมีงานพี่น้องเอ๋ย
มีงานพี่น้องเลย
เพิ่นมีงานพี่น้อง
จัดเกียรติเนาะ
นี่ฮะ อืมโอ้
ลงทะเบียนกัน
นี่พี่น้องเพิ่นมีงานเด้อนี่ฮะ
งานเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียน เด้
เพิ่นมีงานพี่น้อง
เออ
บ่าวผู้ไทยขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมฝากน้องติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีครับมิว เสีย